แชร์ประสบการณ์นะครับผมจ้องเอ้ยกล้องจับความเร็ว จุดที่สองบนถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด จากสนามบินสุวรรณภูมิที่จะมุ่งหน้าไป พัทยานะครับผม เมื่อสักครู่นี้แจ้งจุดที่หนึ่งไปแล้ว จุดที่สองจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ คือกล้องกล้องจราจรทั่วไปอ่ะมัน มันจะเยอะนะติดไว้หลายจุดแต่ว่ากล้องจับความเร็วอ่ะมันจะมีตามนี้นะ อันนี้คือที่ผมโดนมานะครับ กมสี่สิบสี่บวกหนึ่งร้อยนะครับผมนี่ใต้ป้ายสีดำอันนี้ใต้ป้ายเลยนะนี่นี่ตรงนี้ครับ คือเขาจะถ่ายทุกคันนะครับ จับถ่ายทุกคันแล้วก็จะไปประมวลผลว่าคันไหนมันเกินนะครับ เกินมาแค่ขีดเดียวสองขีดนี่ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองนี่ก็โดนนะครับผมเพราะว่า เขาจะถ่ายทุกคันแล้วใช้ระบบประมวลผลนะครับผมคันไหนเกินก็จะส่ง ส่งรูปภาพส่งใบเสร็จไปเก็บตังค์นะครับผมนี่อันนี้จากประสบการณ์ของตัวผมเองนะเพราะผมวิ่ง สนามบินทุกวันอยู่แล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็เคยโดนตามจุดต่างๆเหล่านี้นะเดี๋ยวจะมีอีกครับจุดต่อไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ดูครับ ขอบคุณครับ